สวัสดีค่ะ จากที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าทำไมบางรอบนะคะ กระปุกที่ใส่ครีมบัวหิมะนะคะและ กล่องนะคะที่ใส่ครีมเนี่ยนะคะทำไมบางรอบเนี่ยตัวหนังสือมีความแตกต่างกันบ้างสีมีความเหลื่อมล้ำกันบ้างนะคะแต่ว่าแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ คนสังเกตจริงๆถึงจะเห็นความแตกต่างนะคะก็เนื่องจากว่าเราสั่งผลิต บรรจุภัณฑ์นะคะหมายถึงกล่องแล้วก็กระปุกเนี่ยจากสองโรงงานนะคะเพราะ เนื่องจากเราผลิตจำนวนมากความต้องการมีจำนวนมากนะคะเราโรงงานเดียวเนี่ยผลิตให้เราได้ไม่ทันนะคะแต่เฉพาะบรรจุภัณฑ์เท่านั้นนะคะเนื้อครีมข้างในนะคะเป็นสูตรลับนะจากโรงงานเดียวเท่านั้นนะคะ เนื้อครีมเนี่ยได้คุณภาพทุกกระปุกแน่นอนนะคะคุณภาพเดียวกันถ้าซื้อจากเรานะคะถ้าซื้อจากพี่นุชนะเนื้อครีมได้คุณภาพนะคะแล้วก็ปริมาณเนื้อครีมได้เท่ากันก็คือยี่สิบกรัมทุกกระปุกแน่นอนนะคะแล้วก็ คุณภาพเนี่ยเน้นๆเลยนะคะคุณภาพจากเนื้อครีมข้างในเนี่ยนะคะเป็นสูตรลับผลิตจากโรงงานเดียวค่ะมีแค่กล่องแล้วก็ตัวกระปุกเท่านั้นนะคะที่เราจำเป็นต้องสั่งจากสองโรงงานเพราะว่าโรงงานเดียวเขาผลิตให้เราได้ไม่ทันจ้า